รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ หมอดาว แพทย์หญิงชดาวจางวังกรค่ะ มาร่วมเปิดโลกทัศน์และเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆกับสุขภาพในด้านการแพทย์ทางเลือกกับรายการ Discovery Health Tip ค่ะ
ช่วง Health Discovery สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์มรกต
ถ้าพูดถึงโรคตับแข็งคุณผู้ชมคงจะนึกถึงนักดื่มแอลกอฮอล์กันใช่ไหมคะ แต่ไม่ใช่แค่นักดื่มแอลกอฮอล์เท่านั้นนะคะที่มีสิทธิ์จะเป็น เพราะโรคตับแข็งนั้น คนที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ก็มีสิทธิ์เป็นได้เหมือนกันค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นยังไง ต้องติดตามรายการวันนี้ให้ดีนะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักโรคนี้กันก่อนเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ แพทย์ในสมัยโบราณท่านว่ากันว่าไม่มีตับก็เท่ากับไม่มีชีวิตนะครับ แต่ในปัจจุบันหลายๆท่านส่วนใหญ่ก็มักจะละเลยการดูแลตับจนนำไปถึงภาวะเจ็บป่วยรุนแรงเกี่ยวกับตับมากมาย ตับแข็งก็เป็นโรคร้ายแรงที่มักจะถูกพูดถึงกันในอันดับแรกๆนะครับ ตับแข็งเป็นภาวะซึ่งเกิดจากโรคตับเรื้อรัง มีลักษณะเฉพาะก็คือการเกิดเนื้อเยื่อผังผืดขึ้นในเนื้อตับ ดึงเนื้อตับจนเป็นผิวตะปุ่มตะป่ำทำให้ตับด้อยการทำงานลง ตับแข็งมักจะเกิดจากโรคพิษสุราเรื้อรัง ตับอักเสบจากไวรัส โดยเฉพาะไวรัสตับอักเสบ B และ C โรคไขมันพอกตับรวมไปถึงสาเหตุอื่นๆอีกหลายอย่าง อาการของผู้ป่วยเป็นโรคตับแข็งจะมีอาการอ่อนเพลีย ตาเหลือง ปัสสาวะเหลือง ท้องโต และขาบวมนะครับ ในรายที่อาการยังไม่มาก อาจจะมีอาการแค่อ่อนเพลียเท่านั้นครับ
สำหรับช่วงหน้านะคะ เราจะไปพูดคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับโรคตับแข็ง ต้องติดตามกันให้ดีนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะเชฟพีทมีเมนูอาหารเพื่อสุขภาพอร่อยๆ มาฝากกันเช่นเคย จะเป็นอะไรนั้นไปดูกันในช่วง Healthy Wealthy ค่ะ
ช่วง Healthy Wealthy สนับสนุนโดยน้ำมันพืชมรกต
สวัสดีครับเชฟพีทจากโรงแรม The Memory at On On ครับ วันนี้จะมานำเสนอเมนูที่มีชื่อว่ากุ้งผัดซอสมะขาม เรามาชมส่วนประกอบกันครับ เราจะมีกุ้งแชบ๊วย น้ำตาลปี๊บ หอมเจียว น้ำมะขามเปียก น้ำปลา พริกทอด ผักชี พริกแดงซอยเส้น และแป้งสาลี เริ่มจากเรานำกุ้งแชบ๊วยนะครับ มาคลุกกับแป้งสาลีเพื่อที่จะนำไปทอดนะครับ สำหรับน้ำมันที่เราใช้ทอดในวันนี้นะครับเป็นน้ำมันปาล์มนะครับ ซึ่ง ก็เป็นน้ำมันที่เหมาะกับการใช้ทอดของที่เราต้องการอุณหภูมิสูงๆนะฮะ หลังจากที่เราทอดกุ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะนำกุ้งมาพักไว้แล้วเราก็จะมาเริ่มทำซอสมะขามกันนะครับ เริ่มต้นด้วยการใส่น้ำมันพืชนะครับ ลงในเตาประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นจึงใส่น้ำมะขามนะครับ จากนั้นก็เครื่องปรุงอื่นๆใส่ได้เลยนะครับ น้ำตาลปี๊บ คนให้เขาละลายออกมาเป็นน้ำก่อนนะครับ จากนั้นก็เติมน้ำปลา ให้น้ำปลาเนี่ยสัมผัสกระทะก่อนที่จะไปผสมกับซอสส่วนใหญ่ในกระทะนะครับ เราผัดให้ตัวซอสเนี่ยมีความเหนียวขึ้นเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็ นำกุ้งที่เราทอดไว้ ใส่ลงไปเลย เนื่องจากกุ้งที่เราทอดแล้วเนี่ยมันสุกเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมไม่จำเป็นจะต้องลงไปผัดนานนะครับ ผัดให้พอแค่ ซอสเขาเคลือบตัวกุ้งทั้งหมดเนี่ยก็เป็นอันใช้ได้นะครับ ยกออกจากเตา โอเคครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูการจัดจานกันครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูกุ้งราดซอสมะขามทำเองก็ได้ง่ายจัง
ลักษณะของอย่างอื่นอย่างเช่นคุณมีเรื่องของเลือดออกเองเพราะว่ากลไกตับไม่สามารถสร้างตัวหยุดเลือดได้
ค่ะค่ะ แล้วมีรุนแรงกว่านี้ไหมคะ
ซึมโคม่าแล้วก็เดทได้ไอ้ซึ่งเสียชีวิต
ถึงกับ เสียชีวิตได้เลยเหรอคะ
ได้ใช่ครับ อาการคุณเข้าได้กับอาการตับแข็งไหมประวัติจะสำคัญมากครับประวัติที่คุณทานแอลกอฮอล์มากไหม
ค่ะค่ะ
ช่วง Health Talk สนับสนุนโดยธรรมรีนคลินิก
ในช่วง Health Talk วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ศูนย์สมรรถภาพสุขภาพและความงาม Eternity Clinic ในโรงพยาบาลเดชาค่ะและตอนนี้ค่ะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับตับแข็งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะพี่หมอเบียร์สุดหล่อนะคะนายแพทย์สืบพงษ์เอ่งชวนสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับน้องดาวคนสวยสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ เรามาว่ากันด้วยเรื่องตับกันดีกว่านะคะตับคืออะไรคะพี่
โอเคตับเนี่ยก็ให้เข้าใจง่ายก็ตับเป็นอวัยวะที่อยู่ในบริเวณในช่องท้องนะครับ
ค่ะ
อยู่บริเวณท้องทางด้านขวาใต้ชายโครงบอกตำแหน่งก่อนจะได้รู้ว่าเอ๊ะเวลาเกิดอาการมันอยู่แถวๆนี้นะครับทีนี้โดยตับเองการทำงานของมันก็คือเป็นตัวทำหน้าที่ของการขับสารพิษทำลายและขับสารพิษตัวของกรณีอื่นก็คือตับก็จะเป็นตัวที่สร้างเขาเรียกว่าสร้างภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็เป็นตัวที่เขาเรียกว่าสร้างสารที่ทำให้เกิดการห้ามเลือดและหยุดเลือดได้ดีนะครับ
อืมค่ะค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายที่เราจะเคยได้ยินคุ้นๆกันบ่อยเอ๊ะน้ำดีน้ำดี
อืม
น้ำดีเนี่ยสร้างจากตับเหมือนกันครับ
ค่ะ
ก็คือทางน้ำดีทำหน้าที่ในการช่วยย่อยอาหารมัน ก็จะเป็นกลไกหลักทำให้การดูดซึมอาหารมันทำได้ดีขึ้นแล้วก็วิตามินที่มากับอาหารการดูดซึมด้วยไขมันก็จะถูก
ค่ะ
ดูดซึมได้ดีถ้าตับทำงานได้ดี
อืมค่ะนับว่าตับเป็นอวัยวะที่สำคัญหนึ่งเลยนะคะคุณผู้ชมนะคะแล้วโรคตับแข็งที่เราชอบพูดกันเนี่ยมันคืออะไร
โรคตับแข็งถ้าเอาให้เข้าใจง่ายๆก็คือ
ค่ะ
มันเป็นภาวะที่ตับมันแข็งโป๊กขึ้น
แข็งโป๊ก
แข็งขึ้น
โป๊กโป๊ก
คือจริงๆก็คือเป็นภาวะที่เขาเรียกว่าการเกิดการอักเสบมากขึ้นจนมีผังผืดเข้าไปแทรกในบริเวณของเนื้อตับนะครับแล้วทำให้เกิดการไหลเวียนของระบบเลือดในตับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสียไป
ค่ะ
นะครับ
คือตับแข็งเนี่ยไม่ใช่ว่าตับแข็งแรงนะไม่ใช่
จริงๆแล้วตัวมันตอนไปตรวจจริงๆก็คือตับมันก็จะแข็งมากขึ้นครับแข็งมากขึ้นจนแข็งกว่าปกติ
ค่ะพี่หมอเบียร์แล้วสาเหตุของโรคของตับแข็งเนี่ยค่ะมันมีสาเหตุอะไรไหมคะ
ทีนี้ก็สาเหตุของโรคตับแข็งเอาเป็นที่เราคุ้นเคยกันเลยอย่างเช่นการทานแอลกอฮอล์การดื่มแอลกอฮอล์เพราะแอลกอฮอล์เนี่ยสามารถทำให้เกิดการอักเสบของตับ
ค่ะค่ะ การดื่ม แอลกอฮอล์ ค่ะ
ได้และสุดท้ายทำให้เกิดตับแข็งได้
ขออนุญาตแทรกถามแอลกอฮอล์นี่คือทุกชนิดเลยไหมคะ
ทุกชนิดเลยครับที่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมอย่างเช่น
โอเคค่ะ
เหล้าไวน์เบียร์ทุกตัวทำให้
สุราอะไรได้หมด
ทุกตัวโซดานี่อาจจะได้นะครับถ้าผสมเหล้า
ค่ะ ค่ะค่ะเอาเป็นว่าผสมแอลกอฮอล์เนี่ย
ใช่ครับก็จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดได้นะครับ
โดนหมดนะคะ ถ้าดื่มในปริมาณที่
ที่ มากทีนี้ก็จะมีจุดเปรียบเทียบก็คือว่าผู้หญิงกับผู้ชายถ้าทานแอลกอฮอล์ในปริมาณที่เท่ากัน
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยก็จะทำให้เกิดการทำลายในผู้หญิงการทำลายแอลกอฮอล์จะทำได้ช้ากว่านะครับปริมาณแอลกอฮอล์ที่กินเท่ากันในผู้หญิงจะทำให้เกิดการอักเสบของตับที่ทำให้
อืม ค่ะค่ะ
ความเสี่ยงถูกตับแข็งได้มากกว่าผู้ชาย
ค่ะค่ะ
นะครับส่วนสาเหตุอื่นก็จะเป็นเรื่องของตัวที่ ไวรัสตับอักเสบ
อ๋อการติดเชื้อ
ถูกต้องการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบไวรัสตับอักเสบ
ค่ะค่ะ
B หรือ C พวกนี้เป็นระยะเวลานานพอก็สามารถทำให้เกิดตับแข็งได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับสาเหตุที่เหลือก็เป็นเรื่องของระบบทางเดินน้ำดีอุดตันเช่นเกิดจากนิ่วในระบบทางเดินน้ำดีก็จะทำให้เกิดตัวของตับแข็งตามมาได้นะครับและกรณีสุดท้ายอย่างเช่นพวกที่เกิดพวกภูมิคุ้มกันของตับเองผิดปกติพวกนี้ก็ทำให้เกิดตับแข็งได้เหมือนกัน
ค่ะ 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 ฟังดูแล้วก็น่ากลัวไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะคะแล้วคนเราเนี่ยเมื่อเกิดโรคตับแข็งภาวะตับแข็งเนี่ยเขาจะมีอาการอะไรบ้างคะ
ตัวของตับแข็งเนี่ยจริงๆก็คือในเบื้องต้นเลยเราแทบจะสังเกตได้ยากเลยครับคืออาจจะดูเหมือนคนปกติได้เลย
เหมือนอย่างเรานั่งคุยกันไม่มีอาการ
เช่นก็คืออาการอะไรเบื่ออาหาร
อืม
น้ำหนักลดเพลีย
อุ้ยคือถ้าเรามีอย่างนี้ก็ไม่แน่นะเราอาจจะเป็น
จริงๆบางวันตื่นมาไอ้เพลียไอ้ฉันเป็นตับแข็งจริงๆไม่ครับมันเป็นอาการนำเบื้องต้นซึ่ง
มันอ๋อ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
บางทีทำให้วินิจฉัยได้ยากแต่ต้องรู้ว่าถ้าปัจจัยเสี่ยงมีก็อาจจะทำให้มีโอกาสเป็น
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
แต่อาการที่เป็นมากขึ้นอย่างเช่นคุณเริ่มที่จะมีเรื่องของดีซ่านหรือว่าที่เรียกว่าตัวเหลืองตาเหลือง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าน้ำดีเริ่มจะคั่งตัวนี้เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าเริ่มมีดีซ่านที่เหลือก็คือตับเนี่ยก็จะมีเรื่องของว่า
ค่ะค่ะ
โปรตีนในเลือดต่ำก็ทำให้เกิดเพราะท้องมานท้องโต
ค่ะท้องบวม
ไม่ใช่อ้วนนะครับ
อ่าค่ะค่ะ
แล้วก็ตัวของ ลักษณะของอย่างอื่นอย่างเช่นนี้คุณมีเรื่องของเลือดออกเองเพราะว่ากลไกตับไม่สามารถสร้างตัวหยุดเลือดได้
ค่ะค่ะ แล้วมีรุนแรงกว่านี้ไหมคะ
ตัวรุนแรงอย่างตอนนี้ก็อย่างเช่นการที่อย่างที่บอกครับของเสียคั่งการที่ของเสียคั่งแล้วโดยตัวตับมีตัวในเรื่องของการสังเคราะห์น้ำตาลเนี่ยก็จะมีเรื่องของการทำให้เกิดภาวะของการซึม
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะซึม
นะครับ ซึมโคม่า
โคม่าสับสน
สับสนมากแล้วก็เดทได้ไอ้ซึ่งเสียชีวิต
ถึงกับ เสียชีวิตได้เลยเหรอคะอืมค่ะค่ะ
ได้ใช่ครับเพราะตับที่ล้มเหลวทำให้เกิดการเสียชีวิตได้
อืมก็น่ากลัวกันไม่ใช่เล่นนะคะแล้วภาวะแทรกซ้อนของตับแข็งล่ะคะก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้หลังจากที่คนคนหนึงเป็นตับแข็งแล้ว
ก็ภาวะแทรกซ้อนอย่างที่บอกครับก็คือตัวตับที่ทำให้เกิดปัญหาอะไรอย่างเช่นตับตัวภาวะแทรกซ้อนอย่างเช่นการแข็งตัวเลือดผิดปกติ
ค่ะค่ะ
ก็จะสามารถทำให้เกิดภาวะเลือดออกที่ไม่หยุด
เลือดออกไม่หยุดเลือดออกในทางเดินอาหารแบบนี้
ใช่ครับเพราะว่าโดยตับเนี่ยมันมีเรื่องของระบบการไหลเวียนเลือดไปที่หลอดอาหารผิดปกติ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ทำให้เกิดของเส้นเลือดมันโป่งพองกว่าปกติและแตกได้ง่าย
ค่ะค่ะ เป็นเหมือนเส้นเลือดขอดที่คอใน
ถูกต้องใช่ครับอาจจะเรียกว่าเส้นเลือดขอดในหลอดอาหารก็ได้
ใช่ไหมคะ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
นะครับแล้วทำให้เกิดการแตกได้
ก็วันดีคืนร้ายอาเจียนเป็นเลือด
อยู่ๆอาเจียนเป็นเลือดหรือถ่ายเป็นเลือดได้ซึ่งนี่ก็อันตรายบางทีก็จะมาด้วยเรื่องของการที่แน่นท้องมากหายใจไม่ออก
อืมนะคะ ค่ะค่ะ
นะครับซึ่งตัวนี้เป็นภาวะแทรกซ้อน ของตัวตับแข็งเอง
อืมค่ะคือถ้าคุณผู้ชมเขาฟังอย่างนี้แล้วเอ๊ะเราก็ดื่มเหมือนกันนะเอ๊ะเราก็อ่อนเพลียกินอะไรไม่ลงไปหาคุณหมอดีกว่าให้คุณหมอวินิจฉัยคุณหมอเขาจะวินิจฉัยยังไงบ้างคะพี่
โอเคทีนี้การวินิจฉัยก็อย่างที่บอกครับมันก็จะมีอาการที่เป็นตัวจำเพาะเจาะจงว่า
ค่ะค่ะ
อาการคุณเข้าได้กับอาการตับแข็งไหมหรือมีเรื่องของอาการที่สงสัย
ค่ะ ประวัติไหมคะประวัติ
ประวัติจะสำคัญมากครับประวัติที่คุณทานแอลกอฮอล์มากไหม
ค่ะค่ะ ต้องบอกคุณหมอตรงๆด้วย
ถูกต้องการให้ข้อมูลที่ชัดเจนจะเป็นตัวช่วยในเรื่องการบอกวินิจฉัยว่ามีความเสี่ยงต่อการที่จะเป็นไหมนะครับทานแอลกอฮอล์ไหมมีประวัติไวรัสตับอักเสบไหมก็จะเป็นตัวช่วยเพราะว่า
ต้องไม่กักข้อมูล ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ มีไวรัสตับอักเสบค่ะ
ทางหมอเวลาเราจะตรวจวินิจฉัยรายหนึ่งประวัติเข้าได้ไหมถูกไหมฮะที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของอาการที่ชัดเจนของเรื่องตับแข็งอันนี้ตับแข็งเลยเนี่ยก็อย่างเช่นคุณมีตัวเหลืองตาเหลือง
ประวัตินะคะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหลืองเลยคุณมีเรื่องของท้องมานนะครับมีเรื่องของตัวของดีซ่านที่อย่างที่บอกคือตัวเหลืองตาเหลืองนะครับนี่คืออาการเบื้องต้นแต่อย่างที่บอกครับเราสามารถใช้ตัวอื่นในการวินิจฉัยอย่างเช่นการตรวจเช็คผลเลือด
ค่ะ ค่ะค่ะ สืบค้น
เช็คผลเลือดตับก็จะเป็นตัวช่วยบอกครับว่าเอ๊ะมีภาวะที่เหลืองกว่าปกติไหมมีภาวะการอักเสบของตับไหมก็จะเป็นตัวช่วยในเรื่องการเสริมการวินิจฉัยว่าคุณเหมือนอาการของตับแข็งไหม
ทาง ค่ะค่ะ ค่ะ ก็คือนอกจากประวัติตรวจร่างกายก็จะมีสืบค้นทางห้องปฏิบัติการตรวจเลือด
ถูกต้องแล้วก็ใช่ครับตรวจเลือดก็จะเป็นตัวบอกแต่ตัวที่เพื่อยืนยันให้เห็นเราเห็นได้ชัดขึ้นก็คือตัวทางตรวจทางเอ็กซเรย์
อืมค่ะค่ะ
หรือเอาชิ้นเนื้อตับมาตรวจ
อ๋อค่ะค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยยืนยันอย่างเช่นการตรวจอัลตราซาวด์ก็จะเห็นเลยว่าตัวตับดูแข็งและมันจะเป็นตัวที่ค่อนข้างช่วยวินิจฉัยได้เร็ว
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม
และก็ค่อนข้างไม่ยุ่งยากมาก
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะโอเคค่ะค่ะก็ได้ทราบสาเหตุและอาการของโรคตับแข็งกันแล้วนะคะช่วงหน้าค่ะเราจะพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับผลข้างเคียงและวิธีการรักษาค่ะซึ่งต้องติดตามกันให้ดีนะคะห้ามพลาดเลยทีเดียวค่ะใน
นะครับ
Discovery Health Tip ค่ะ
แต่มันสามารถที่จะรุนแรงมากขึ้นได้จนทำเป็นสาเหตุทำให้เสียชีวิต
ได้ยินมาว่าความอ้วนจะเหมือนนำไปสู่ตับอักเสบได้ แล้วมีวิธีการคะที่จะเหมือนกลับฟื้นกลับมารักษาให้หายขาด
ช่วง Health Tips สนับสนุนโดยไทออนไบโอเทคจำกัด
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วง Health Tip นะคะเราจะมาคุยกันต่อเกี่ยวกับโรคตับแข็งว่ามีความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนค่ะพี่หมอคะโรคตับแข็งเนี่ยถือว่ารุนแรงรุนแรงไหมคะ
อ๋อโดยความรุนแรงของตัวมันก็คือมีตั้งแต่ดูเหมือนไม่รุนแรงมากก็คือระยะเริ่มต้นนะครับแต่มันสามารถที่จะรุนแรงมากขึ้นได้จนทำเป็นสาเหตุทำให้เสียชีวิตได้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ คือหมายถึงว่าถ้าเราเป็นเบื้องต้นเนี่ยเราถูกวินิจฉัยตรงเนี้ยไม่ใช่ว่าเราจะอยู่แค่นั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันสามารถเป็นไปได้มากกว่านั้นตามระดับของมันระดับความรุนแรงของมันจนทำให้เป็นสาเหตุของการที่เสียชีวิตได้หรือ
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะค่ะ อืมค่ะ
โดยตัวมันเองเนี่ยเป็นภาวะที่มีทำให้เพิ่มความเสี่ยง
ค่ะ
มากสุดของการเป็นมะเร็งตับ
อืม
เพราะว่าโดยตัวของมะเร็งตับเนี่ยจะเกิดยากมากในคนไข้ที่ไม่เป็นตับแข็ง
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นตับแข็งขึ้นความเสี่ยงของมะเร็งตับจะสูงขึ้นมาก
ค่ะค่ะอืมค่ะแล้วเวลาที่เป็นตับแข็งแล้วเนี่ยค่ะจะมีการรักษาอย่างไรบ้าง
ก็ขึ้นกับอย่างที่บอกครับขึ้นกับระดับของความรุนแรงนะครับคือถ้าเราเป็นในช่วงแรกก็พยายามคุมให้ภาวะตับแข็งจำกัดอยู่ในระดับนั้นให้ได้นานที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ด้วยการที่เนื่องจากมันเพราะการที่เกิดตับแข็งแล้วเนี่ยโดยตัวมันจะไม่ฟื้นคืน
ค่ะ
นะครับกลับมาได้แต่มันจะมีโอกาสที่ถ้ายิ่งจะมีแต่แย่ลงได้ถ้าเกิดเราดูแลไม่ดีนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ซึ่งการรักษาตัวนั้นก็คือช่วงแรกคุมนะครับคุมให้มันไม่เป็นมากขึ้นแต่ถ้าเราเป็นมากขึ้นจนถึงเป็นตับตัวมันเองตับแข็งจนตับการทำงานตับล้มเหลวการรักษาที่เป็นตัวรักษาแบบจำเพาะเจาะจงก็คือการปลูกถ่ายตับที่บอกนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะอืมค่ะงั้นหมายถึงว่าเวลาที่คนคนหนึ่งเนี่ยนะคะได้รับการวินิจฉัยว่าเขาเป็นภาวะตับแข็ง เราก็จะต้องป้องกันไม่ให้มันดำเนินของโรคเนี่ยไปรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นคือพยายามให้มันหยุดแค่ตรงนั้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแล้วมีวิธีการคะที่จะเหมือนกลับฟื้นกลับมารักษาให้หายขาดเลย
โอ้โดยตัวมันเองคือถ้ามันเกิดไปแล้วเนี่ยฟื้นกลับมาคงยาก
ค่ะค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าหายขาดนี่
คงจะเรียกว่าได้ค่อนข้างยากมากพอสมควรนะครับซึ่งโดยความหมายว่าเราคงต้องพยายามทำให้ยังไงให้มันไม่เป็นไปมากกว่านั้น
อืมค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ต้องไปดูเลยครับว่าในแต่ละคนสาเหตุที่ทำให้เกิดการตับแข็งเกิดจากอะไรเช่นถ้าคุณทานแอลกอฮอล์คุณก็ต้องลดหรือหยุดนะครับและถ้าคุณเป็นเรื่องของตัวไวรัสตับอักเสบปัจจุบันสามารถรักษาให้หายขาดได้ไหมซึ่งปัจจุบันสามารถทำได้
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งถ้าเราอย่างเช่นเรื่องบางอย่างเราเป็นอันที่เกิดจากยาบางตัวที่ทำให้เกิดก็ต้องดูว่าเราสามารถลดยาหรือหยุดยาในตัวกลุ่มนั้นได้ไหม
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับ
ดังนั้นผู้ป่วยที่เป็นโรคตับแข็งแล้วควรที่จะหลีกเลี่ยงปัจจัยที่ทำให้ตับแข็งเนี่ยมันเป็นมากขึ้นรุนแรงมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์เอย
เป็นมากขึ้น อ๋อใช่ครับ
ยานะคะ
นะครับแล้วก็โรคตัวไวรัสตับอักเสบเขามีไหมได้รับการวินิจฉัยไหมหนึ่งอาจจะเราไม่รู้ว่าเราเป็นหรือเปล่าก็หนึ่งอาจจะต้องวินิจฉัยดูว่าเรามีเรื่องของไวรัสตับอักเสบแฝงอยู่ไหม
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้วถ้าคนปกติอย่างเราท่านที่ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์เยอะเนี่ยสงสัยจังเลยจะทำยังไงแล้วก็จะป้องกันตัวเองยังไงคะ
โอเค ซึ่งในเรื่องการป้องกันที่ดีมากคือหนึ่งถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ทานแอลกอฮอล์อยู่แล้ว
ค่ะ
โอกาสการเกิดตับแข็งจากสาเหตุนี้ก็จะแทบไม่เกิดนะครับ
ค่ะค่ะ
ส่วนอย่างอื่นก็คือต้องวินิจฉัยว่าภาวะตับแข็งอันนึงคือเป็นตับแข็งซ่อนเร้นคือเราไม่รู้มาก่อนว่าเรามีไวรัสตับอักเสบหรือเปล่า
ค่ะค่ะ
การตรวจวินิจฉัยโดยการ พบหมอแล้วก็ตรวจเลือดก็จะเป็นตัวที่วินิจฉัยที่ไม่ยุ่งยากและทำให้เราวินิจฉัยได้ว่าเรามีภาวะไวรัสตับอักเสบอยู่ไหมนะครับที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของยา
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับว่าเรากินยาในบางตัวในปริมาณที่นานแล้วก็มากกว่าปกติหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นก็จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดการอักเสบของตับเรื้อรังจนนำไปสู่ตับแข็งได้
ค่ะ ค่ะอีกนิดนึงค่ะพี่หมอมันเคยมีได้ยินมาว่า
นะครับ
ความอ้วนบางคนที่อ้วนเนี่ยจะเหมือนนำไปสู่ตับอักเสบได้
มันเป็นภาวะที่โดยอ้วนเนี่ยมันเป็นภาวะที่ทำให้เกิดเขาเรียกว่าตัวของเขาเรียก fatty liver หรือว่าไขมันพอกตับนำได้ก็จะเป็นภาวะที่
ค่ะค่ะ ค่ะ
เป็นพอไขมันพอกตับเป็นมานานๆเกิดการอักเสบเรื้อนานก็จะเป็นตัวทำให้เกิดภาวะตับแข็งตามมาได้ด้วยแต่ตัวนี้สามารถแต่ถ้าเกิดว่ายังเป็นแค่ระดับของ
ค่ะ ดังนั้นค่ะค่ะ
fatty liver หรือว่าเป็นไขมันพอกตับเนี่ยถ้าเขาดูแลได้ดีหรือน้ำหนักลดลงมาภาวะตัวนี้ก็จะลดลงได้
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะก็คือที่ต้องการจะบอกก็คือว่าถ้าสมมติคนคนหนึ่งอ้วนเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นไขมันเกาะตับเกิดการอักเสบ
ใช่ครับ
ดังนั้นก็ต้องดูแลเรื่องน้ำหนัก
น้ำหนักด้วยเหมือนกัน
เรื่องความอ้วนเหมือนกันก็มีผลนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะค่ะค่ะก็เห็นไหมคะว่าตับแข็งเนี่ยไม่ได้เป็นกันเฉพาะคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เท่านั้นนะคะคนที่ไม่ดื่มเนี่ยอย่างเช่นคนอ้วนเนี่ยค่ะก็มีโอกาสเป็นได้เช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมต้องดูแลสุขภาพตัวเองกันให้มากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณศูนย์สมรรถภาพสุขภาพและความงาม Eternity Clinic โรงพยาบาลเดชาที่กรุณาเอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำรายการด้วยนะคะและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะต้องขอขอบคุณพี่หมอเบียร์นายแพทย์สืบพงษ์เอ่งชวนที่มาเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญให้ความรู้และคำแนะนำดีๆในรายการเราวันนี้ด้วยค่ะขอบคุณนะคะ และขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการน้ำมันพืชมรกต ทามารินคลินิก ไทออนไบโอเทคและเสื้อผ้าสวยๆของมะดาวนะคะจากร้านมาลาค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการหรือพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook และ Instagram Discovery Health Tip นะคะ และอย่าลืมค่ะกลับมาเปิดโลกทัศน์และเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆกับสุขภาพในด้านการแพทย์ทางเลือกกับรายการ Discovery Health Tips ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง MCOT Family สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
วันหนึ่งที่คุณมีอายุมากพอต่อมลูกหมากคุณจะโต
ค่ะ
สภาวะของการที่ปวดปัสสาวะมากแต่ปัสสาวะไม่ได้
ปวดมากๆ
ต่อมลูกหมากโตกับมะเร็งต่อมลูกหมากในระยะแรกแยกกันไม่ได้เลย ทีนี้ถ้าถามว่าป้องกันได้ไหมอาจจะยากนิดนึงเพราะเป็นโรคที่เกิดตามอายุ